อ่าน้องกิมจูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว วันนี้เราจะพาเด็กๆมาอ่านเลขสิบเอ็ดอ่าน้องกิมจูครับ ยืนนิ่งๆลูกอ่าเลขสิบเอ็ดก็คือเลขหนึ่งกับเลขหนึ่งอ่าชี้ที่เลขหนึ่งกับเลขหนึ่งค่ะเอาอ่านพร้อมกันสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เลขหนึ่งกับ
เลขหนึ่งกับเลข
เลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง
อ่าเอาสิบสอง
สอง
เลขหนึ่งกับเลข
สอง
สิบสาม
เลขหนึ่งเจ็ดสาม
สิบสี่
เลขหนึ่งกับเลขสี่
สิบห้า
เลขหนึ่ง
กับเลขห้า
อ้าวต่อไปสิบหก
สิบหก
เลขหนึ่งกับเลข
หก
อ้าวสิบเจ็ด
เจ็ด
เลขหนึ่งกับเลข
เจ็ด
สิบแปดเลขหนึ่งกับเลข
แปด
สิบเก้า
เก้า
เลขหนึ่งกับเลข
เก้า
ยี่สิบเลขสองกับเลข
ศูนย์